ห่างหายไปนานเลยนะครับ ไม่ทราบว่าท่านอาจารย์สบายดีไหม ขอบคุณสำหรับการชวนกลับไปทำงานที่สถาบัน แต่คงต้องขอปฏิเสธ ตอนนี้ข้าได้อาศัยอยู่ในป่าอวิเดีย ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า แม้ตำแหน่งไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่เพราะอยู่ในบริเวณใกล้ชิดป่ามาก เลยมีโอกาสได้ทำการวิจัยค้นคว้าอย่างละเอียด ข้าค่อนข้างแน่ใจว่าป่ากำลังอ่อนแอลง ตอนนี้ข้าเลยตัดใจจากไปไม่ได้ ก็เหมือนกับหมอที่ไม่อาจทิ้งคนไข้ไป ส่วนเรื่องสถานะกับชื่อเสียงที่ท่านอาจารย์ได้สัญญากับข้าไว้ ข้าไม่ได้สนใจเลย แต่ถ้าท่านอาจารย์ต้องการช่วยเหลือแล้วก็ ขอความกรุณาส่งนักวิจัยมาช่วยตรวจสอบเรื่องป่าที่แปลกไปด้วยเถอะ ขอแสดงความนับถือ ลูกศิษย์ Tighnari